บ่าวนัด ชาแนล สิมาเฮ็ดเมนูครับผม ไก่อบปี๊บครับ ตอนนี้ก็มี ข่าตะไคร้แล้วก็รากผักชี ตะไคร้ประมาณสามหัวครับข่าหัวหนึ่ง ตัวนี้ใช้ระบบปั้นเอาครับ บ่ตำเนี่ย ครับผมแล้วก็พริกไทยดำ ใส่ลงไปเลย ครับผมแล้วก็ปั้นครับบัดนี้ ปั้น เดี๋ยวปัดเดี๋ยว ลงหม้อรวม ที่ใต้หัวบ่แตกคือ แซ่บบ่ ที่ใต้บ่แตกแต่มันก็ละเอียดอยู่ ประมาณหนึ่ง ปรุง น้ำปลาครับผม เอาเค็มๆรสดี รสดี
เฮ็ดแซ่บแซ่บเด้อ
โอ้ยรสดีก็ได้ อืมกูละ รสดีมากเลย โอ้ยรสดีพี่โจรสดีมาดูเนี่ยนี่นะ รสดีรสดี
โอ๊ย
เอาไปไว้ไปไว้ไปไว้นี่ ไปตัวไปไว้
ตั้งไว้นั่นล่ะ
รสดีแล้ว ผงชูรส หลายๆแซ่บหลาย ยังอยู่วะ มันหอย มันหอย ฝนมาตกพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็คนเลยบัด บอใช่
ใส่เด้มือนั่น
นั่นล่ะมันมีสูตรเมื่อนั้น
แซ่บ
บอ มันขิว โอเค โอเคครับผม กะใส่ถุงมือ นี่คือไก่ครับไก่ที่ว่าซื้อมา ลงไปเลย ว้าว ตัวแฟตอะไรไม่เห็น เราจะไป เราจะไปฆ่าเขาก็ได้ มันนั่น มันไม่ยินเสียงเลยมันถ้ามันฆ่าเขา
แซ่บเนาะ
แต่เสียเป็นก็เป็นเสียแบงค์นะมึงจะต้องเสียแบงค์ใช่ปะ
แซ่บแป้ง
เสียแบงค์อากาศไหม
อยากใจสวยอีนี่ ยามใดมันสิได้กิน
มันตามคุณ ว่ามือนี่เสียสูตรใหม่ เอา เราโอเค เรียบร้อยครับผม โอเคครับผมตอนนี้กะ เตรียมอ่าขวดครับผมขวดแล้วก็ใส่น้ำจนเต็ม เต็มแล้วก็ เตรียมไฟครับเอามาค่ะ ว้าว เอาลง ครับผม เอาน้ำมาใส่ ใส่น้ำแข็งครับผมมันจะให้เนื้อมันนุ่ม ใส่ประมาณนี้แหละครับ ครับผมตอนนี้กะผมก็ล้างแล้วมือ เตรียมไก่ครับอันนี้เตรียมไก่เอา
บ่อยู่บ่อยู่ ไอ้ มันมึน
เดี๋ยว
ยาฮู สิล่นเด้อ
ไม่รู้จักมุมกล้องเลยเมื่อกี้ สวย เอาใส่สมุนไพรจักสองสามยอด โอเค ปีดครับผม
เพราะนี่
โอเค เรียบร้อย รอสักครู่ครับผม แต่ว่าพี่นั่นเป็นหู เป็นสาม
Two thousand years later.
ประมาณสามสิบนาทีครับสามสิบสามสิบห้านาทีประมาณนี้ครับผม เรามาเปิดเบิ้ง ว้าว
จะเอามาเลย
สุดยอด
เอามาเลยค่ะ
ไฟมันแห้ง ไฟคอยไฟคอยไฟคอยไฟหมดเลย ถ่ายภาพซ่าไว้ได้ภาพนี้
จอดเลย
ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับอุ้ยเหลืองอุ้ยหุยงามขึ้นอย่างนี้ครับ ยอด เบิ่งนะครับความเปื่อยของมันมันสิเปื่อยบ่ เฮ้ยคุณนะ โอ้สุดยอดครับผม มาเด้อพี่น้องกินน้ำกันมาเลย ที่หนังไทย เรียบร้อยครับเปิดกะ ได้อยู่ไว้แล้ว ทุกอย่างครับผ่านผ่าน ที่ดีมันยังหลาย นะครับราคา ที่ดีผมยังหลายครับนะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับผม
สีนอนแซ่บบ่
ขอขอบคุณทุกท่านครับ
ยกโป้
สวัสดีครับ
ยกโป้ยกโป้
เยี่ยมเลยเยี่ยม
เยี่ยม
บ๊ายบาย
โอ้ย <laughs> จักแซ่บบ่แซ่บเบิ่งเอาโลด ตัวนั้นยังแต่กระดูก
อีกเล็กน้อยสิพอดีอยู่มันมันมันจะกิน มันติดเปื่อยแบบต้น